สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ปูจะพาเพื่อนๆมาที่บ้านที่ปูจะขายกันนะคะ เพราะว่าปูกับเคนจะมาวัดขนาดของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ปูกับเคนจะต้องไปซื้อให้เขาใหม่นะคะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้ก็คือเราได้เข้ามาข้างในบ้านแล้วนะคะ ปูก็เลยให้เพื่อนๆดูนะคะ ข้างในบ้าน ตอนนี้นะคะเราทำการทาสีนะคะ โดยช่างเขามาทาสีให้เรา เขาก็จะใช้พลาสติกคลุมบริเวณ ส่วนต่างๆ ภายในบ้านที่เป็นเคาน์เตอร์เป็นอะไรต่างๆนะคะ เขาจะใช้พลาสติกคลุมรวมไปถึงหลอดไฟด้วยนะคะนี่ค่ะ ภายในบ้านเพื่อนๆก็ดูเอานะคะ ว่าช่างเขาทำให้เราในลักษณะแบบไหน ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายในบ้านเยอะแยะเลยค่ะ แล้ววันนี้ที่เข้ามาก็คือว่า ปูเข้ามาวัดขนาดแล้วก็วัดปริมาณ ความกว้างความยาวความสูงของเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยเฉพาะ ไมโครเวฟแล้วก็เตาแล้วก็ตู้เย็นนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปซื้อ แล้วก็ไปเลือกหา อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ากันนะคะเพื่อนๆ และนี่นะคะปุ๊กก็ให้เพื่อนๆดู ห้อง นั่งเล่นนะคะเนี่ยที่ปูบอกเพื่อนๆนะคะตอนนี้เขาก็ทาสีให้เราใหม่แล้วนะคะ วันนี้ ก็มีการเปลี่ยนแปลง อีก เล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆ ก็คือขั้นตอนการทาสีนะคะเพื่อนๆ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นทุกวันนะคะเพื่อนๆวันนี้ทาสีได้ขนาดไหนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาทาสีให้เราเป็นแบบไหนและนี่ก็คือปูพาเพื่อนๆออกมาดูนะคะวันนี้มี ช่าง เขามาตัดแต่งต้นไม้แล้วเขาก็มาทำความสะอาดสวนให้เรานะคะ ก็คือช่างเขาบอกว่าเขาสามารถมาทำให้เราตรงข้างหน้าบ้านน่ะได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็ส่วนหลังบ้านแหละเดี๋ยวเขาจะมาทำให้เราประมาณอาทิตย์หน้านะคะวันนี้ที่เรามาก็คือว่ามาคุยกับ ช่างที่เขามา ทำความสะอาดสวนให้เราด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้เรานัดเขามาแล้วเราก็คุยเรียบร้อยแล้วพอคุยเสร็จเขาก็ลงมือทำเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้เขาก็ถางหญ้าตัดหญ้าแล้วก็เคลียร์พื้นที่หน้าบ้านให้เรานะคะ วันนี้เราเห็น ในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยววันถัดไปเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงทางด้านหน้าบ้านเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็คือตัดมาที่ shopping เลยนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือว่าปูมาซื้อ ไมโครเวฟแล้วก็เตานะคะเพื่อนๆให้เขา เราก็เลือกดูเอานะคะ ขนาดแล้วก็ไซส์ และส่วนนี้ก็คือจะเป็นเครื่องล้างจานนะคะเพื่อนๆมีหลายขนาดมีหลายแบบมีหลายราคาเลยค่ะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนยี่ห้ออะไรให้กับเขานะคะเพื่อนๆของปูเลือกยี่ห้อซัมซุงนะคะนี่ปูเปิดให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะคะ ข้างในเครื่องล้างจาน เพื่อนๆคะโซนนี้จะเป็นโซนเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะปูกับเคนมาเลือกตรงโซนนี้นะคะเพราะว่าเราต้องการตู้เย็นแล้วก็เครื่องล้างจานรวมไปถึงไมโครเวฟแล้วก็เตานะคะเพื่อนๆปูกับเคนก็เลือกอยู่บริเวณตรงนี้นะคะปูก็ให้เพื่อนๆดูนะคะเลือกหาเลือกซื้อตามตรงนี้นะคะ ถ้าเราสงสัยอะไรเราก็ถามเจ้าหน้าที่เขาได้นะคะเพื่อนๆเขาจะมีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาเราได้ตลอดนะคะ ปูก็เดินตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเดินไปเดินมาจน เราได้ของครบตามจำนวนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือพาเพื่อนๆมาดูพวกเมล็ดพันธุ์ผักนะคะเพื่อนๆมันมีให้เราเลือกตรงโซนนี้นะคะเพราะว่ามันใกล้เข้าหน้าสปริงแล้วนะคะก็คือหน้าใบไม้ผลินะคะบางคนเขาก็จะเพาะกล้าของเมล็ดพันธุ์ผักแล้วก็เมล็ดพันธุ์ดอกไม้ไว้ในบ้านนะคะพอเข้าหน้าร้อนเขาก็จะเอาออกไปปลูกข้างนอกนะคะตอนนี้ก็คือบางบ้านเขาเริ่มเพาะชำกล้าแล้วนะคะเพาะไว้ในบ้านนะคะให้ความอบอุ่นเพราะว่าในบ้านก็คือจะเปิดฮีเตอร์มันก็จะมีความอุ่นนะคะเพื่อนๆ บางผักบางชนิดมันก็ขึ้นนะคะเพื่อนๆบางชนิดมันก็ยากที่จะขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะให้เพื่อนๆดูนะคะเลือกหาเลือกซื้อเอานะคะมีทั้งเมล็ดพันธุ์ผัก แล้วก็เมล็ดพันธุ์ดอกไม้นะคะตรงโซนนี้เขาก็จะมีให้เราเลือกหลากหลายนานาชนิดแล้วแต่ว่าเราจะเลือกผักชนิดไหนดอกไม้ชนิดไหนนะคะเพื่อนๆนี้จิปาถะเลยค่ะเยอะแยะมากเลยค่ะเพื่อนๆให้เราเลือกซื้อเลือกหาเอา เพื่อนๆคะ ปูพาเพื่อนๆมาดูซิงค์ล้างหน้านะคะ พอดีปูต้องการที่จะเลือกซื้อซิงค์ล้างหน้าไปติดตั้งในห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาดูกันนะคะ เราเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ เราได้ขนาดเป็นสีขาวนี้นะคะ เราได้ พื้นที่มันได้นะคะ แต่ว่าซิงค์ด้านบนมันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็เลยไม่ซื้อนะคะ เราต้องการซิงค์ที่เป็นวงกลมนะคะ เพื่อนๆ เราก็เลย ไม่ได้เลือกสีขาวนั้นนะคะ เราก็เดินมาดูอีกนะคะ มันก็เป็นเคาน์เตอร์แล้วมันก็เป็นซิงค์สี่เหลี่ยม เราก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็พาเพื่อนๆเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ เดินดูจนจะจบคลิปนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจซิงค์แบบไหนก็ลองดูไว้เป็น แบบอย่างนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ปูกับเคนคงจะต้องขอตัวบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ